สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 065 0945 779 นะครับวันนี้นะครับทางร้านนะครับก็มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับเป็นตู้ลำโพง 18 นิ้วนะครับหรือว่าสูตร BV นะครับ 18 นิ้วนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งเลยนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับฉีกกระดาษ ฉีกถุงยางจากโรงงานเลยนะครับนี่ยังสดๆซิงๆเลยนะครับ ใบละ 2,750 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ขออนุญาต รับเองเด้อนะครับอยู่ที่ จตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือว่าแถวอำเภอเกษตรวิสัยนะครับก็นัดรับได้นะครับเป็นตู้ BV 18 นิ้วนะครับนะทีนี้มาดูสเปคกันบ้างนะครับ ตู้นี้ครับเป็นตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ๆ20 มิลนะครับ แน่นๆเลยนะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับมีขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กให้ด้วยนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับความทนทานให้กับลำโพงของท่าน นะครับ เป็นสีระเบิดนะครับเป็น สีระเบิดซึ่งทนทานต่อการใช้งานนะครับแล้วก็ นะครับทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝนฟ้านะครับแสงแดดนะครับตัวนี้ก็จะทนขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เป็นตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับไม่ใช่ตะแกรงปั๊มนะครับ นี่ตะแกรงฉีกนะครับแล้วก็มีหูจับนะครับตัวนี้มีหูจับให้ด้วยนะครับข้างละ2หูนะครับหูจับนะครับเวลายกเราจะได้ยกได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังขออภัยนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นที่ใส่ดอกลำโพงนะครับเป็นดอกลำโพง18 นิ้วนะครับเหมาะสำหรับ เหมาะนะครับเหมาะทุกดอกลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มหรือโครงหล่อนะครับก็ใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็มีขอบตีเส้นให้ด้วยนะครับว่า ดอกลำโพงของท่านเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือด้านในนะครับนี่แล้วก็สร้างความแข็งแรงนะครับความแข็งแกร่งให้กับตู้ของท่านนะครับนี่ ไม้อัดแท้นะครับนี่ไม้แท้เลยนะครับ แล้วก็ตะแกรงฉีกนะครับหูจับด้านในนะครับโอ้โห ถือว่าคุ้มนะครับ 2,750 บาทนะครับไม่ต้องจองนะครับไม่ต้องสั่งนะครับไม่ต้องรอนานนะครับมาที่ร้านได้เลยนะครับชุดนี้ มีมาทั้งหมด8ใบนะครับใบละ 2,750 บาทนะครับ ก็ต่อรองราคากันได้นะครับ ทีนี้ด้านหลังนะครับจุดต่อลำโพงนี่ นะครับ ก็เป็น เพจสเปคคอนอย่างดีเลยนะครับเป็นเพจสเปคคอนอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับเป็นเพจของริทอย่างดีเลยนะครับเป็นริทนะครับซึ่งนะครับ ถือว่าเป็นมืออาชีพขึ้นมาอีกนะครับเป็นของริทนะครับมีสเปคคอนนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับนี่ ของใหม่เลยนะครับของ NTS นะครับริท NTS นะครับนี่ก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ประกอบดอกลำโพงได้เลยนะครับมีแถมมาในชุดเลยนะครับ นี่ 2,750 บาทนะครับ ท่านก็จะได้ชุดนี้ไป ครอบครองเลยไปใช้งานนะครับทนทานนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ ส่วนขนาดนะครับขออนุญาตนะครับ จะมา บรรยายในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าความกว้างความสูงความยาวเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับใบละ 2,750 บาทเท่านั้นนะครับ มีมาทั้งหมดนะครับ ในชุดนี้นะครับล็อตนี้มี 8 ใบนะครับ มาที่ร้านแล้วได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสั่งโรงงานตีนะครับ ไม่ต้องรอคิวนะครับ ส่วนค่าส่งนะครับก็ใบละ 350 บาทนะครับ 350 บาทถึง 400 นะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับ มีมาทั้งหมด 8 ใบเลยนะครับ มีเพจสเปคคอนแถมให้อย่างดีนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ 20 มิลนะครับ มีขอบเหล็กตะแกรงฉีก นะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ 065 0945 779 นะครับ 065 0945 779 นะครับ หรือ เข้ามาชมสินค้าได้เลยนะครับ ที่ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านไหนที่ เข้ามานะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ โทรมานัดก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวมาเจอว่าทางร้านไม่มีคนอยู่นะครับ นี่ถือว่าสวยงาม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับมีเพจหลอกลวง นะครับ ซึ่ง นำคลิปวิดีโอนะครับของทางร้านนะครับ ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ก๊อปคลิปวิดีโอของทางร้านไปนะครับ ที่นำไป ยิง ad โฆษณานะครับ ระวังนะครับ 1,990 บาทนะครับ เป็น power mixer นะครับ แล้วก็มีแถมไมค์คู่นะครับ 1,990 บาทนะครับ ถ้าท่านสั่งนะครับ ท่านจะได้ถ้วยได้ชามนะครับ เห็นลูกค้า หลายท่านนะครับ โทรมาบ่นให้ฟังว่าเฮ้ทำไมเห็นร้านทางร้านลงสั่งมาแล้ว ได้ถ้วยนะครับ ได้ช้อนได้อย่างอื่นนะครับ ถ้าสั่งกับเพจอื่นนะครับ ไม่ใช่ทางร้านสมจันซาวนะครับ ก็ นะครับท่านก็จะได้ ของแถมไปนะครับ ไม่ได้ตัวของ power mixer ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเพจโจรนะครับ ระวังกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนนะครับ สั่งทางเพจอื่น ยกเว้นร้านสมจันซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็ทางร้านจะไม่ขออนุญาตรับผิดชอบนะครับ สินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพจหลอกลวงนะครับ แล้วก็ รับ มาขโมยนะครับ ขโมยคลิปวิดีโอของทางร้านไปนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับเป็นคนทำคลิปนั้นขึ้นมาเองนะครับ ที่เป็น power mixer นะครับตัว 3,330 บาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นขายไปนานแล้วนะครับ ต้องระวังกันนะครับ นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บตู้ลำโพงให้เป็นระเบียบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดขนาดความสูงความยาวความกว้างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ